อ่ะเริ่มรายการแล้วเหรอ คุณเคยตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะฝันร้ายหรือเปล่า พร้อมกับภาพบางอย่างที่ยังคงติดตา บางครั้งเราอาจไม่ได้อยู่ตามลำพังในความฝัน Baku เป็นแค่ตำนานหรือเปล่า ถ้าเราฝันถึงสิ่งมีชีวิตลึกลับบางอย่างที่มากินฝันของเรา นั่นคือเรื่องบังเอิญจริงหรือเปล่า หรือเป็นการทำงานลึกๆของจิตใจ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง Yokaimemo ที่ที่ตำนานและจิตวิทยาเชื่อมต่อกันด้วยความเป็นจริง เนื้อหาต่อไปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มาลองแก้สมการกันค่ะ ช้างบวกหมีบวกเสือบวกแรดบวกวัว รวมกันแล้วได้ตัวอะไร ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือน้องสมเสร็จค่ะ แม่ลายหนึ่งลูกลายหนึ่งก็มีนะ
ชาว
ญี่ปุ่นโบราณมักเชื่อว่าเมื่อมีฝันร้ายเกิดขึ้น หรือลางร้าย สิ่งเหล่านั้นมักเกิดจากการกระทำของปีศาจ เช่น จานชามเกิดบิน หรือแตกหักเองโดยไม่มีใครทำ กาต้มน้ำร้อนส่งเสียงดังเหมือนมีคนร้อง แม้กระทั่งเสื้อผ้าที่ปรากฏรอยเลือด หรือหูสุนัขที่ลู่ไปข้างหลังเป็นต้น ยุคนั้นเขาก็จะท่องว่า บากุยูเมโอทาเบเตคุดาไซ ซึ่งแปลว่าบากุจงมากินฝันร้ายของข้าสามครั้ง แล้วบากุจะมากินฝันร้ายนั้นให้ แล้วกลับจากฝันร้ายเป็นดี ปีศาจทั้งหลายจะถูกสูบลงพื้นดิน ลึกสามฟุต แล้วที่มาของความเชื่อแบบนี้มาจากไหนล่ะ ความเชื่อเรื่องบากุจะสะท้อนออกมาในรูปแบบต่างๆ เช่น หมอนไม้ชนิดหนึ่งมีสลักเป็นตัวหนังสือที่มีความหมายถึงบากุเป็นต้น เชื่อว่านอนหนุนด้วยหมอนนี้ แล้วจะไม่ฝันร้าย โดยรากความเชื่อนี้มาจากจีนในช่วงยุคของราชวงศ์ถัง เดิมทีบากุมีรากฐานมาจากความเชื่อของจีนโบราณ ซึ่งมีสัตว์ชื่อเดียวกัน เช่น อ่านว่าโม่ในภาษาจีน ซึ่งเป็นสัตว์วิเศษที่กินฝันร้าย มีการวางภาพวาดของบากุไว้ที่หัวนอนเพื่อเป็นการป้องกันคุ้มครองยามหลับ นอกจากนี้ถ้าหากใช้ผ้าห่มที่ทำจากหนังของบากุจะช่วยรักษาอาการเจ็บป่วย และรอดพ้นจากปีศาจร้ายทั้งปวง และทำให้ญี่ปุ่นนิยมตาม โดยเฉพาะในช่วงยุคเอโดะและช่วงยุคเมจิ เมื่อมีการพูดถึงเรื่องความเชื่อนี้ การเรียกบากุในพิธีกรรมเป็นเรื่องที่มีความละเอียดอ่อนเช่นกัน เพราะตำนานบางเรื่องกล่าวว่าถ้าเรียกบ่อยเกินไป มันอาจจะกินฝันดีไปด้วย หรืออาจกินพลังชีวิตของเจ้าของฝันเลยทีเดียวเชียว เดี๋ยวสรุปยุคเอโดะให้ฟังนะคะ ซึ่งการปกครองจะใช้โชกุนและตระกูลโทกุงาวะ ซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองเอโดะ ปัจจุบันคือโตเกียว ทำให้ญี่ปุ่นมีการรวมอำนาจและมีการปกครองแบบศูนย์รวม ตอนนั้นยังปิดประเทศอยู่ โดยมีการจำกัดการติดต่อกับโลกภายนอก ทำให้ญี่ปุ่นเป็นประเทศ ซึ่งเป็นเอกเทศ และมีการพัฒนาทางวัฒนธรรมภายในอย่างโดดเด่น ในช่วงสังคมมีการแบ่งชนชั้นอย่างชัดเจน เช่นซามูไรเป็นชนชั้นนักรบและการปกครอง เศรษฐกิจเน้นการเกษตรและหัตถกรรม ในช่วงยุคเมจินับว่าเป็นช่วงค่อนข้างจะบูมทีเดียวเชียว เนื่องจากเป็นยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เริ่มต้นการเปิดโปง ฟื้นฟูอำนาจองค์จักรพรรดิและการปฏิรูปครั้งใหญ่ มีการเปิดประเทศทำให้เริ่มรับเอาวิทยาการและเทคโนโลยีจากแนวตะวันตกมาปรับใช้มากขึ้น มีการปฏิรูปการปกครองการศึกษาเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว และทำให้พัฒนากลายเป็นมหาอำนาจในเอเชีย ส่วนของสังคมมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความทันสมัยมากขึ้น ด้วยเหตุนี้ก็เลยทำให้บากุในวัฒนธรรมร่วมสมัยเป็นสิ่งที่ represent ความทันสมัยในปัจจุบัน ปรากฏในวัฒนกรรม วรรณกรรม มังงะ อนิเมะ เกม มากมายนะคะ ลองไปดูได้ค่ะ อธิบายแบบสรุปสุดๆเลยนะคะ ก็คือคืนนึงเนี่ยเราไม่ได้ฝันแค่ครั้งเดียว แต่ว่าฝันอยู่หลายครั้ง ตั้งแต่ระดับ non อาร์ อี เอ็ม sleep หนึ่ง อ่า เอ็น หนึ่ง ถึง เอ็น สาม มันจะเป็นระดับที่เราดำดิ่งสู่การฝัน ซึ่งคุณจะเห็นได้ว่ามันมีมากกว่าหนึ่งครั้ง และเราตื่นมากกว่าหนึ่งครั้ง แต่ก็ไม่ใช่ตื่นสักทีเดียว เพราะอะไรไปดูกันค่ะ ซึ่งนี่คือตัวอย่างของเวฟในการหลับแต่ละช่วงนะคะ เอามาจาก อ่า Lumen Learning ค่ะ สามารถไปดูรายละเอียดได้นะ เขาสรุปดีมาก เราสามารถเข้าใจระดับของการนอนหลับหรือ sleep stage และความสัมพันธ์กับการฝัน แบ่งเป็นสองวงจรใหญ่ๆ นั่นก็คือ non-R E M sleep และ อาร์ อี เอ็ม sleep เข้าใจได้ง่ายๆว่า หนึ่ง non-R E M sleep หรือ เอ็น อาร์ อี เอ็ม ทำให้หลับไม่ฝันหรือฝันน้อย แบ่งออกเป็นสามระยะ ก็คือ เอ็น หนึ่ง การหลับตื้น เป็นการเปลี่ยนผ่านจากการตื่นสู่หลับ สมองเริ่มช้าลง บางคนอาจมีอาการสะดุ้ง สอง หลับลึกระดับกลาง เป็นช่วงเวลาที่ร่างกายเข้าสู่การพักผ่อนมากขึ้น และ เอ็น สาม เป็นการหลับลึก สมองช้าลงมากๆ Delta Wave ค่อยๆลดลง เป็นช่วงที่ฟื้นฟูร่างกาย คนส่วนใหญ่มักไม่ฝันในช่วงนี้ แต่บางทีการฝันก็เกิดขึ้นในช่วง เอ็น อาร์ อี เอ็ม และเป็นช่วงที่ฝันเงียบหรือฝันที่ไม่ชัดเจน ไม่ค่อยมีอารมณ์รุนแรง ในช่วงของ อาร์ อี เอ็ม Sleep นะคะ คุณจะเห็นได้ชัดเลยว่าเปลือกตาของเราเนี่ยดุกดิกไปมา เพราะว่าเป็นช่วงที่เราฝันชัด เป็นช่วงที่สมองมีกิจกรรมคล้ายกับตอนตื่น ดวงตากลอกไปมาอย่างรวดเร็ว กล้ามเนื้อในร่างกายถูกยับยั้งไม่ให้เคลื่อนไหว เพื่อไม่ให้แสดงพฤติกรรมตามฝัน ทว่าฝันในช่วงนั้นจะชัดเจน มีเนื้อเรื่อง มีอารมณ์รุนแรง และมีโอกาสจดจำได้หลังตื่น และผู้ที่ค้นพบความเชื่อมโยงของ เรม และความฝัน ก็คือ อาเซเรนสกี้ และไคลเมนค่ะ แม้กระทั่งความฝันก็มีระดับความลึกของมัน นอกจากระยะการนอนแล้วยังมีการจำแนกระดับของการฝัน ตามการตระหนักรู้และความควบคุม เช่น ฝันธรรมดา เกิดบ่อยสุดโดยไม่รู้ตัวว่ากำลังฝัน ฝันแบบรู้ตัว รู้ว่าฝันตระหนักรู้ว่าตัวเองกำลังฝันอยู่ และอาจควบคุมเหตุการณ์ได้บางส่วน หรือ สาม ฝันซ้อนฝัน ซึ่งคุณพบได้น้อยมาก แต่เป็นฝันที่มีหลายชั้นหรือมีลักษณะตื่นในฝัน กลับมาที่พระเอกของเราอีกครั้งนะคะ ซึ่งก็คือบากุค่ะ ระดับของ เรม Rapid Eye Movement ก็คือช่วงที่สมองเรามีการทำงานมากที่สุด และเป็นช่วงที่สมองของเราฝันอย่างชัดเจน ฝันมีโครงเรื่อง หากเชื่อมกับตำนาน บากุทำหน้าที่กินฝันร้าย ซึ่งมักเกิดใน เรม ที่อารมณ์และความกลัวสูง ในด้านวิทยาศาสตร์ เรม เกิดจากการกระตุ้นอารมณ์ของสมองส่วนอารมณ์ อะมิกดาลา ร่วมกับการทำงานของ prefrontal cortex ซึ่งเป็นส่วนของตรรกะและเหตุผลจะลดลง ทำให้ฝันนี้มีลักษณะเหนือจริงเหมาะกับการปรากฏของสิ่งมีชีวิตอย่างบากุ เชื่อมโยงไปทางด้านจิตวิทยาผู้ที่รู้จักตำนานของบากุหรือกลัวฝันร้าย อาจจดจำตัวละครนี้ไว้ในจิตใต้สำนึก และสมองสามารถสร้างบากุขึ้นมาเพื่อปลอบประโลมตนเอง สิ่งเหล่านี้รวมกันทำให้เรากลับมาตั้งคำถามที่ตนเองอีกครั้งว่าเมื่อบากุปรากฏในความฝัน เราสามารถตีความได้หลายระดับ ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองจากมุมของจิตใต้สำนึก ตำนาน หรือกลไกของการป้องกันตน Ego Defense ในส่วนที่หนึ่ง บากุอาจเป็นสัญลักษณ์ของจิตใต้สำนึกที่พยายามเยียวยาตัวเอง แนวคิดของฟรอยด์หรือยุง ความฝันของช่องทางที่จิตใต้สำนึกส่งสารมาทำให้เราสามารถปรากฏบากุในฝัน เป็นกลไกที่จิตสำนึกของเราสร้างขึ้นเพื่อปกป้องเราจากความทรงจำที่เจ็บปวดหรือความกลัว ปลอบตัวเองให้สงบหลังฝันร้าย และสร้างตัวแทนของความปลอดภัยขึ้นมา คำแปลลำดับที่สอง เราอาจตีความได้ว่าบากุคือรหัสลับจากจิตใจที่บ่งบอกว่าคุณกำลังสะสมความเครียดมากเกินไป ในบางกรณีบากุไม่ใช่แค่สิ่งที่ดี แต่เป็นสัญญาณเตือนว่าจิตใจของคุณกำลังกดทับปัญหา หรือคุณหวังให้มีบางสิ่งมาช่วยจัดการแทน เหมือนให้บากุมากินฝันร้าย ตีความยกตัวอย่างเช่น คุณอาจต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่คุณไม่อยากจะจำ บากุอาจเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ spiritual guardians ในสิ่งที่เรากำลังคิดอยู่ ในลักษณะของฝันที่รู้ตัว หรืออาจเป็นวิญญาณชั้นสูงที่ช่วยคัดแยกสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากจิตใจเรา ในบางความคิดเชิงพุทธหรือเชิงเซน บากุสามารถตีความเป็นการละวาง หรือการกลืนกินฝัน ทำให้เกิดการปล่อยวางสิ่งเก่าเพื่อเริ่มต้นใหม่ ถ้าคุณฝันถึงสิ่งมีชีวิตที่มีงวงคล้ายช้าง เดินช้าๆเข้ามาหาคุณในความมืด แล้วค่อยๆกลืนกินความฝันของคุณไป คุณจะคิดว่ามันจะมาช่วยคุณ หรือกลืนกินคุณกันแน่ เอาละค่ะ ต่อจากนี้คือ Mock Dream Report นะคะ ซึ่งอ้างอิงจากการจำลองฝันต่างๆ ในทุกรูปแบบเพื่ออธิบายแนวทางการวิเคราะห์ตามทฤษฎีต่างๆของการฝัน ตัวอย่างแรก งวงสีเงินและหมอกสีดำ เพศหญิงอายุ ยี่สิบแปด ปี มีประวัตินอนไม่หลับและฝันร้ายบ่อย ฉันฝันว่ากำลังถูกวิ่งไล่โดยสิ่งที่ไม่มีหน้าใดๆในตรอกแคบ ฉันหกล้มลง และรู้สึกเหมือนกำลังจะหมดลมหายใจ แต่จู่ๆก็มีเสียงเหมือนลมหายใจหนักๆดังมาจากที่ไกลๆ แล้วก็มีตัวอะไรสักอย่าง คล้ายช้าง แต่สีดำทะมึนเดินเข้ามาเงียบๆ มันใช้งวงของมันแตะที่หน้าผากของฉัน หมอกดำลอยออกจากหัว แล้วมันก็ถูกดูดเข้าไปในปากของมัน ฉันรู้สึกเบาลง ทันทีที่หมอกหมด มันก็หันหลังเดินไปโดยไม่พูดอะไร แล้วฉันก็ตื่นขึ้น นี่เป็นตัวอย่างของการฝันที่เกิดในช่วงของ อา อาร์ อี เอ็ม Sleep ซึ่งตื่นขึ้นมาจำรายละเอียดได้ชัดเจน บากุทำหน้าที่เป็นผู้ดูดซับความกลัวอย่างชัดเจน และนี่เป็นการแสดงถึงกลไกของจิตใต้สำนึกที่พยายามจัดการกับความกลัวผ่านภาพของบากุค่ะ Dream Simple Case สอง สัตว์ในผ้าม่าน เพศชายอายุ สามสิบห้า ปี ไม่เคยรู้จักตำนานบากุมาก่อน เขากล่าว ผมฝันว่าตัวเองอยู่ในห้องนอนที่มีผ้าม่านสีเทา ตอนกลางคืนผมรู้สึกเหมือนมีบางอย่างขยับอยู่หลังกำแพง ผ้าม่านพลิ้ว แล้วก็มีเงาดำขนาดใหญ่โผล่ออกมา มันเหมือนมีหัวเป็นช้าง แต่ไม่มีตา มันไม่พูดอะไรกับผมเลย แต่มันคลานมาใกล้เตียงผม แล้วกลืนเอาเสียงในหัวผมที่กำลังหวีดร้องออกไปเหมือนกลืนควัน นี่แสดงถึงตัวอย่างของคนที่ไม่รู้จักบากุมาก่อน แต่จิตใต้สำนึกดันสร้างภาพที่คล้ายกับบากุขึ้นมา สะท้อนการทำงานแบบ Archetype ที่อาจจะไม่ใช่สิ่งที่แสดงว่าบากุนั้นไม่ใช่เพียงแค่ตำนาน แต่อาจสะท้อนกลไกของมนุษย์ทั่วไปที่พยายามปกป้องตัวเอง ตัวอย่างที่สาม หญิงสาวกับตุ๊กตาสัตว์ เธอเป็นหญิงวัยรุ่น ฝันบ่อยและชอบวาดภาพฝัน เธอกล่าว หนูฝันว่าหนูกำลังร้องไห้ในห้องนอนเพราะอะไรบางอย่างไล่ตามหนูเสมอ หนูขอความช่วยเหลือจากตุ๊กตาที่วางอยู่ข้างหมอน และตุ๊กตาก็กลายเป็นสัตว์ตัวหนึ่ง มีงวงแต่เหมือนลอยได้ มันบอกว่าไม่ต้องกลัวนะ ฉันจะกินความกลัวของเธอเอง แล้วมันก็ดูดน้ำตาหนูไป จากตัวอย่างนี้เป็นกรณีของผู้ที่รู้ตัวระดับเบาหรือ Semi Lucid Dreams ผู้ฝันเรียกบากุขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวผ่านภาพของตุ๊กตา สะท้อนการใช้จินตนาการเป็นเครื่องมือบำบัด ที่น่าสนใจคือภาพของบากุในฝันนี้อ่อนโยนและเป็นมิตร สะท้อนถึงบุคลิกของผู้ฝันที่มีความเชื่อในสิ่งที่ดีงามและอ่อนโยน จากทั้งหมดทั้งมวลที่เราได้พูดมาเราสามารถวิเคราะห์ได้ว่ากรณีของฝันศึกษาเหล่านี้สามารถสนับสนุนแนวคิดของบากุที่อาจเป็นการสร้างขึ้นของจิตใต้สำนึกเพื่อเยียวยาความกลัวและความเครียด ยิ่งผู้ฝันรู้จักตำนานบากุมากเท่าไหร่ ยิ่งผู้ฝันคิดถึงบากุในฐานะผู้ช่วยเหลือมากขึ้น มันก็จะออกมาในรูปแบบที่คล้ายกัน และแม้แต่ผู้ที่ไม่รู้จักบากุก็อาจจะสร้างสัตว์กินฝันในรูปร่างที่คล้ายกันได้ เป็นแนวคิดของ Archetype สากล เรามาเสริมข้อมูลกันเล็กน้อยนะคะในด้านทฤษฎี ในอีกมุมหนึ่งนักจิตวิทยาวิวัฒนาการก็เคยพูดถึง Terror Management Theory หรือ ที เอ็ม ที ที่อธิบายว่าเราสามารถสร้างตำนานหรือความเชื่อขึ้นมาเพื่อจัดการกับความกลัวตายและควบคุมความกลัวในจิตใจ ซึ่งบากุก็อาจเป็นหนึ่งในกลไกนั้นเช่นกัน เพื่อให้มีบางสิ่งช่วยเราจากฝันร้าย Self-soothing หรือ Inner Child Theories บากุอาจไม่ได้เป็นแค่ Yokai แต่คือพลังในตัวเราที่อยากปกป้องตัวเอง ในจิตวิทยาสมัยใหม่อย่างทฤษฎี Inner Child มีแนวคิดเรื่องการปลอบโยนตัวเองในยามที่อ่อนแอ บางทีบากุในฝันก็อาจไม่ใช่ใครอื่น แต่อาจเป็นส่วนหนึ่งของเราที่กำลังพยายามกลืนกินความเจ็บปวดนั้นเข้าไป เอาละค่ะ มาถึงช่วงตอนท้ายของ Yokaimemo แล้วนะคะ เนื่องจากบากุเนี่ยมีอยู่ในญี่ปุ่นก็จริง แต่ก็มี identity ชนิดอื่นที่อยู่ในประเทศอื่นแล้วมีความสามารถคล้ายกับบากุเช่นกัน ตนแรกที่เราจะนำเสนอคือเหม่งโปมาจากจีนค่ะ จะช่วยลบความเจ็บปวดและความกลัว หรืออดีตที่ตามหลอกหลอนของผู้ที่มาเคารพบูชาได้ คล้ายกับบากุตรงที่ช่วยลบหรือช่วยดูดซับความทรงจำที่ทำให้เจ็บปวด ต่อมาคือพาราสิกค่ะ ซึ่งเป็นตัวตนจากอินโดนีเซีย มีบทบาทคล้ายบากุตรงที่ปรากฏในยามค่ำคืน มีร่างแยกส่วนเคลื่อนที่เพื่อดูดกลืนกินชีวิตวิญญาณ เป็นปีศาจที่แยกหัวกับตัวออกจากกัน พร้อมกับลำไส้ที่ห้อยติดมา ก็คือกระสือไทยนั่นแหละค่ะ <laughs> คล้ายๆกันแต่ว่าคนละตนนะคะ มักออกหากินตอนที่นอนหลับหรือฝันร้าย ชาวบ้านบางพื้นที่ก็เชื่อว่า จิตวิญญาณตนนี้มองไม่เห็นตัวจริง แต่รู้สึกได้ในฝัน สุดท้ายคือแอลป์ค่ะ เป็นตัวตนที่อยู่ในเยอรมนีหรือสวิตเซอร์แลนด์ มีบทบาทคล้ายบากุตรงที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ก่อให้เกิดฝันร้ายในช่วงที่นอนหลับ มักปรากฏในตำนานของช่วงยุโรปกลาง เป็นปีศาจที่มากดทับหน้าอกตอนนอนหลับ อธิบายว่าอยู่เบื้องหลัง Nightmare หรือ Sleep Paralysis ชาวบ้านจะวางของบางอย่างใต้หมอนเพื่อป้องกันแอลป์มาเยือนในกลางคืน เนื่องจากคลิปมันสั้นนะคะ รอบนี้เราก็เลยทำการสรุปให้ค่ะ เพื่อต่อเวลาอีกนิดนึง หรือสำหรับคนที่ค่อนข้างจะเร่งรีบนะคะ กล่าวคือในเชิงจิตวิเคราะห์ ซิกมันด์ ฟรอยด์เคยบอกว่าความฝันคือถ้อยคำของจิตใต้สำนึก ส่วนคาร์ลจุงนักจิตวิทยาวิเคราะห์อีกคนนึงก็มองว่าสัตว์ในฝันมักเป็น archetype หรือสัญลักษณ์ของมนุษย์ที่สะท้อนภาพจิตใจที่ลึกที่สุด บากุในบางฝันอาจเป็นตัวแทนของพลังภายในที่อยากเยียวยาตัวเอง แต่มันไม่ใช่แค่สัตว์หรือเรื่องเล่าธรรมดา แต่มันคือภาพจำลองแห่งความหวัง จากงานวิจัยของทางด้านประสาทวิทยาเราพบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความฝันที่ชัดและอารมณ์ที่แรง มักเกิดขึ้นในช่วงของ อาร์ อี เอ็ม Sleep ซึ่งสมองของเรากำลังประมวลความรู้สึกความเครียดและความกลัวที่สะสมไว้ บากุจึงไม่ใช่ Yokai ญี่ปุ่นแต่เป็นตัวแทนของความหวังคล้ายกับทฤษฎีของ ที เอ็ม ที ที่บอกว่ามนุษย์สร้างตำนานความเชื่อหรือเทพเพื่อจัดการกับความกลัวตายและสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และในมุมของจิตวิทยาการเยียวยา บากุอาจเป็นภาพแทนกลไกของ self-soothing หรือการปลอบตัวเองในความฝัน ผ่านรูปแบบที่เรารู้สึกว่าปลอดภัยที่สุด ถ้าฝันคือสนามของจิตใจ และบากุคือผู้ที่เดินทางมาช่วยปลดปล่อยเราจากความกลัว บางทีแค่การจินตนาการถึงมันอาจทำให้เราสงบใจได้จริงๆ คืนนี้ก่อนนอนคุณอาจลองพูดเบาๆกับตัวเองว่า บากุ ถ้ามีฝันร้ายอีก ช่วยมากินมันเป็นทีนะ บากุอาจเป็นจริงหรือไม่ก็ได้ แต่มันช่วยให้เราเชื่อว่าความกลัวนั้นไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป คุณเคยมีบากุของตัวเองไหม หรือฝันที่อยากให้บากุหายไปคืออะไร ใน episode นี้แอดมินได้เพิ่มและลดหลายๆอย่าง ถ้าชอบให้สรุปหรือว่าอยากให้เพิ่มอะไรหรือลดอะไรสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ ขอฝาก Yokaimemo ที่ที่จิตวิทยาและตำนานเชื่อมโยงกันไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอให้ฝันดีค่ะ